เลิกทำหน้าตึงได้แล้ว เรื่องลุงธนงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆคิดหาทางสืบใหม่ก็ได้
ฉันกำลังพยายามคิดอยู่ว่า ระหว่างลุงธนงกับอาเนียนคืนนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกเลยอะ
เฮ้ย
นั่นตาลใช่ไหมอะ
ตาล
ตาล ตาล ตาลเป็นอะไรอะ ตาลเป็นอะไรอะเจ็บไหม ตาลใจเย็นก่อนนะตาลใจเย็นก่อน
ตาลเป็นอะไรตาล
ตาลใจเย็นก่อนใจเย็น
ตาลเป็นอะไรตาล
ตาลใจเย็นตาล
ตาล
อันเนี้ย
ยายตาล
คะตาล
ยายตาลกลับขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้ กลับขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้ กลับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้
ไปตาล ตาลไม่อยากสกปรกเหมือนแม่
ยายตาลแม่บอกให้เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ไงแล้วแม่บอกให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้
อันเนี้ยใจเย็นๆ
ตาบอกให้ไป
ตาไม่อยากมีแม่เร็วๆแบบนี้
ตาลเกลียดแม่ ตาลเกลียดแม่ ตาลอะไร
อันเนี้ยทำไมต้องทำร้ายตาล
ไม่ต้องมายุ่ง แกพูดว่าอะไรนะ แกบอกว่าแกเกลียดฉันเหรอ แกเกลียดฉันเหรอฉันถามว่าแกเกลียดฉันไหมเกลียดฉันเหรอ
อันเนียนใจเย็นครับ
ปล่อยตาล
เกลียดฉันเหรอ
เฮ้ย ตาล
ตาล ตาล พาตาลไปโรงพยาบาลกันเถอะ
ไม่ต้อง
อันเนียนครับตาลเป็นลมไปแบบนี้แล้วจะยังไม่ให้เราพาตาลไปโรงพยาบาลอีกเหรอครับ
มันใครเป็นลมนะไม่ได้ตายซะหน่อย ใครก็ได้ มาช่วยฉันหน่อยเร็วได้ยินไหมมาช่วยฉันหน่อย
อันเนี้ยคะให้พิมพาตาลไปโรงพยาบาลเถอะนะคะ
ไม่ต้อง ต่อให้มันตายตรงนี้ มันก็เป็นลูกฉัน
จะเปลี่ยนจากความเป็นแม่แล้วเป็นฆาตกรฆ่าคนเหรอครับ นี่ตาลเป็นลูกคุณนะครับ สำนึกความเป็นแม่คนที่รักลูกมันไม่มีเลยเหรอครับ
แกด่าฉันเหรอ
จะคิดว่าผมด่าหรือเตือนสติก็ได้ครับ แต่สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไม่มีแม่คนไหนเขาทำกันหรอกครับ ผมจะเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ระวังความใจดำของคุณจะทำให้ชีวิตคุณไม่เหลืออะไรเลย
ชีวิตฉัน ฉันก็ไม่เคยหวังว่ามันจะเหลืออะไรอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่ฉันเลย พวกแก ฉันก็จะทำให้ไม่เหลืออะไรเหมือนกัน เร็วๆรีบพายายตาลเข้าบ้านอยู่นี่ปล่อยไม่ต้องมายุ่งกับลูกฉัน
โอ๊ยอันเนียน
ยายตาล บอกว่าไม่ต้องมายุ่ง ยายตาลยายตาลจะมาหลับอะไรตอนนี้ฮะตื่นอยู่นี่
อันเนียนดูไม่ตกใจเลยอะที่เห็นตาเป็นแบบนี้
ตาลเคยเป็นแบบนี้มาก่อนไหม
ฉันไม่เคยเห็นนะ
เป็นไปได้ไหมว่าตาลเป็นแบบนี้หลังจากที่แกไปอยู่เมืองนอกอะ
ฉันก็ไม่แน่ใจอะ แต่ตาลไปเห็นอะไร ทำไมถึงช็อกขนาดนี้
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใคร รักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจ ขอสักทีได้มาไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ